นี่สามร้อยเหรอคะ
ยังไม่พูดลูก
อ๋อใครเขาเอฟมาแล้ว
ตัวนี้ ของมิฟฟี่ น่ารักมาก ไซส์สองปีค่ะ ไซส์สองปี ตัวนี้เท่าไหร่ลูก
เท่าไหร่คะยู อ้าว <laughs>
เอิ่มยูยูบอกว่าสามร้อยยี่สิบค่ะ ยูยูบอกสามร้อยยี่ สามร้อยยี่ค่ะหยุด สามร้อยยี่พี่ พี่ดาวแคบค่ะ พี่ดาวแคบเลยค่ะพี่ดาว ขอบคุณพี่ดาวนะคะ กระโปรงยีนไซส์ S ห้าสิบบาทค่ะ
โอ้
กระโปรงยีนไซส์ S ห้าสิบบาทค่ะ
สวยมากเลยค่ะนะ
ห้าสิบบาทพี่ห้าสิบบาท อ้าวคนแคปไปประมาณร้อยกว่าคนแล้ว
<laughs>
แป๊บหนึ่งหาหมุดก่อน ต้องมีชื่อเล่นนะ พี่ฝ้ายแคปเลยพี่ฝ้ายอ้าวสวัสดีสองหมื่นคนดูคุณพี่
อะไรคะ
ฉลองสองหมื่นคนดู
ว้าวข้าวหลามกินไหม
ฉลอง ตัวนี้ชุดอะไรไม่รู้ยี่สิบบาทนะฉลอง
โอ้
ฉลอง ฉลองค่ะยี่สิบบาท เอฟไว้ก่อนใส่ได้ไม่ได้ค่อยว่ากันชอบมาก คุณฟิล์ม
ฮัลโหล
คุณฟิล์มแคปค่ะคุณฟิล์ม คุณฟิล์มแคปเลยคุณฟิล์ม
ต้องกินผักมีประโยชน์
จบ ต่อไปของยูยู
ว้าวไปอยู่แล้ว
อองฟองเบอร์เก้าสิบ
ออกไม่อยู่อยู่
ของยูยูแต่ยูยูไม่ต้องคิดราคานะแม่คิดให้นะ
โอเค
ยูยูลองพูดว่าห้าร้อย
อะไร
โอเคถ้าแม่ถามว่าขายเท่าไหร่ยูบอกว่าห้าร้อยนะ ยูจีนชุดนี้ขายเท่าไหร่คะ
อะไร
ห้าร้อยค่ะ อองฟองค่ะห้าร้อยเบอร์เก้าศูนย์ อยากได้กางเกงยิว จริงหรือเปล่า ฉันพร้อมขายนะ
อาปากค่ะ
ฉันพร้อมขายนะกางเกงยิวอ่ะ
เข็มยาวิ่งแล้ว เข็มยามาแล้ว
เอาดีๆ
วิ่งแล้วคะอืมรู้สึกเกียร์ฮะ
ไม่มีเนาะห้าร้อยมีไหม
เอาไอติมเอาขนมเอาอะไรไหมคะ ไม่ใช่ไปเกียร์ค่ะเอ๋
ทุกคนเดี๋ยวหนูขายต่อแป๊บนึงเดี๋ยวหนู ชูใส่น้ำให้พี่หน่อย เดี๋ยวนะคะจะเที่ยงตรงแล้วขออนุญาตชงให้ดูในระหว่างพี่ชูเทน้ำขายอีกตัวแล้วกัน ห้าร้อยไม่มีคน F นะถ้าอย่างนั้นตัวนี้ปล่อยที่สองร้อยแปดสิบบาทอีกทีนึงค่ะ พี่บีสองร้อยแปดสิบนะ
ค่ะ
อุ้ยมีคน F มีคน F ว่ะห้าร้อยอ่ะ มีคนเอาให้ห้าร้อยก่อน มีไหมห้าร้อย ทำไมเสื้อผ้าอยู่ยุมันขายดีกว่าเสื้อผ้าเจนนี่อ่ะ ทำไมเสื้อผ้าอยู่ยุขายดีกว่าเสื้อผ้าเจนนี่
อ๋อเขาไม่ได้ใส่ชื่อเล่น
โอเคงั้นเอาสองร้อยแปดสิบเนี่ยคุณเก๋อะ คุณเก๋แคปค่ะคุณเก๋ เก๋แคปค่ะ เก๋แคป
พี่แก้วคนคนชอบคนผู้หญิงเนี่ย คนชอบคนผู้หญิงคนชอบคนผู้หญิง
ยูจ๋า ให้มามิชงอะไรก่อน
อ๋อ
ช้อนชงอยู่ไหนอะพี่แก้วอ๋อช้อนมันละ
อยู่นี่
เอาแตงโมก่อนเหรอคะทุกคนเดี๋ยวหนูขายต่อให้แต่หนูขออนุญาตชง mix fruit ให้ดูก่อน วันนี้นะคะหนูมีของให้ด้วยราคาพิเศษแน่วันนี้ สิบจุดสิบ คุณพี่ ขออนุญาตชงให้ดูคุณพี่อย่าออกไปไหนนะคะเดี๋ยวจะขายของต่อค่ะ นี่ค่ะรสแรกนะคะเป็น แตงโม อืมหอมกลิ่นแตงโมมาก พี่ซูใส่น้ำเยอะอีกนิดนึงเพราะว่าแก้วมันเล็กมาก อ่าทุกคนเดี๋ยวจะชงให้ดูแปดรสชาติเลยนะคะ ต่อไปนะคะแก้วต่อไปคุณพี่ ด่วนเลยค่ะแอปเปิลเขียวค่ะตัวนี้นะคะเป็นวิตามินซีรวมรสชาติตัวใหม่ของเจนนี่นะคะวิตามินซีขอห้าขวบขึ้นไปนะคะใครที่ไม่อยากกินส้มไม่อยากกินลิ้นจี่วันนี้เรามีให้แปดรสชาติในห่อเดียวกันและให้ในราคาพิเศษ ให้ในราคาพิเศษค่ะแอปเปิลเขียวผ่านไปต่อไปองุ่นค่ะคุณพี่ องุ่นค่ะใครพร้อมซื้อกดหนึ่งหน่อยเดี๋ยวจัดโปรให้ ขอหรือยังบี
ไม่ทันค่ะต้องเป็นเที่ยงตรง
เที่ยงตรงไม่ได้ เพราะเที่ยงตรงมีโค้ดกลาง
รออนุมัติค่ะ
อ๋อโอเค สู้น้ำใส่เท่ากันสิ
อีกสิบยี่สิบนาที
ต่อไปมะม่วง ต่อไปมะม่วงค่ะคุณพี่ อันนี้เข้มข้นมากค่ะผลไม้ที่ใส่ไปเข้มข้นมากนะคะ เทสจนกว่าจะได้ที่ชอบเลยทุกคนรู้ไหม ถ้าใครไม่ชอบเข้มข้นก็ใส่น้ำเยอะๆได้เลยแต่อันนี้แก้วมันเล็กนะคะทุกคนแก้วมันเล็ก แก้วมันเล็กค่ะเตรียมตัวเปิดโปรค่ะคุณพี่จะซื้ออะไรต้องฟังให้ครบก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้จัดราคาพิเศษให้ต่อไปรสพีชค่ะ วิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อหนึ่งซองค่ะเข้มข้นแบบส้มเจนและแบบลิ้นจี่เลย วันนี้นะคะ ห้ารสแล้วค่ะคุณพี่ อีกสามรสชาติครบแล้วเดี๋ยวจะเปิดโปรให้ มีรสอะไรยังไม่ชง ยังไม่ชงรสอะไร สตรอเบอรี่เหรอเออ
ไปไหนจ๊ะคนสวย
สตรอเบอรี่ค่ะ
ทำเนียนนะจ๊ะ
เบาหวานปรึกษาคุณหมอก่อนนะ
ตั้งแต่ทำเนียนนะจ๊ะ เขียนก็ไป
สตรอเบอรี่ค่ะทุกคน อุ้ยสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่นี่พูดเลยว่าอร่อยมากๆ ต่อไปยังไม่ชงอะไรอ่ะ ช่วยคิดหน่อยนะนุ้ย บีที่ยังไม่ชงอะไรเลมอน
พีทพี่ชงยังคะ
ชงแล้ว
ยา
แล้วก็อะไรอีกอันหนึ่ง
ยา
เลมอนเนี่ยพกขึ้นรถเลยนะคะวันไหนขึ้นไส้แพ้รถ
สวรส
เอ้ย เมารถ
สวรส
โอเค วันไหนขึ้นไส้เมารถชงเลมอนได้เลยคุณพี่ เลมอนเปรี้ยวจี๊ดจ๊าด และเสาวรสค่ะ
เหมือนนักวิทยาศาสตร์อยู่ในห้องแลบอะ
ใจเย็นๆนะ ต่อไปเสาวรสนะคะ รสชาติที่เจนนี่ไม่คิดว่าจะอร่อย แต่อร่อยเฉย เพราะว่าเราอ่ะเป็นคนไม่กินเสาวรสนะคะ แต่ว่าอร่อยมาก
ห้าขวบขึ้นไปทานได้ค่ะ
ใช่ค่ะ พร้อม พร้อมนะคะ หนึ่งหมื่นสามพัน คนดู หนึ่งพัน คนแรกนะ ทุกคนเตรียมตัวนะ เดี๋ยวเจนนี่จะให้
ตั้งครรภ์ไม่แนะนำให้ทานนะจ๊ะ
มา
สรรพคุณเหมือนกันทั้งทั้งแปดรสเลยนะคะต่างกันแค่รสชาติ
สรรพคุณเหมือนกันต่างกันที่รสชาติ
พี่พี่คะเราไปที่ให้อยู่หน่อย
ฮะ ตรงไหนฮะ
โอเค หมื่นสี่แล้วทุกคน
ทำงานแบบนี้
ได้ค่ะ
ห่อใหญ่แบบนี้